โอเคนี่นะครับ เว็บนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ 9,919 ETH นะครับ การชำระปกตินะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ เข้ากระเป๋า Faucet Pay ทันทีเลยนะครับ ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ เว็บนี้ โอเค มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 44,801 คนนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นการถอนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค คุณสมบัติของเว็บนี้จะเป็นการ Faucet นะครับ แล้วก็ลิงก์สั้นนะครับ แล้วก็เสี่ยงดวง PTC Auto Faucet ความสำเร็จนะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีเหรียญให้เราเลือกทำนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ ที่เข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ โอเค ส่วนอันนี้ให้เพื่อนๆใส่เป็นอีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เป็นอีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ reCAPTCHA กด สมัครได้เลยนะครับ เขาบอกอนุญาตให้มีเพียง1บัญชีต่อ1คนเท่านั้นนะครับ ไม่อนุญาตให้มีมากกว่า1บัญชีนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ VPN นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะต้อง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูในอีเมลกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเข้าสู่ระบบมาหน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีเหรียญให้เราเลือกถอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TRX Solana Fiora Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็มีนะครับ แล้วก็ USDT Dogecoin Binance นะครับ Zcash Ethereum นะครับ แล้วก็ Litecoin Digibyte นะครับ ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญนะครับ มี BTC เหรียญเดียวนะครับ ที่ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 นะครับ หรือ 1 ล้านนี่แหละครับ จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ4 ซาโตชินะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเป็น Dogecoin ได้ 1 เหรียญอยู่ที่ 0.1 ซาโตชินะครับ แล้วส่วน Ethereum นะครับ 1 เหรียญนะครับ เท่ากับ 0.000004 ซาโตชินะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูเป็นเหรียญ Ethereum นะครับ ถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ เพราะเว็บนี้ถอนเข้าได้กระเป๋า Faucet Pay อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญกันก่อนนะครับ วิธีการหาเหรียญตรงนี้ อันนี้จะเป็นแผงควบคุม ส่วนอันนี้จะเป็น Faucet นะครับ Faucet หรือการเคลมนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค จะได้อยู่ที่ประมาณ2ล้านประมาณ2ล้านเหรียญนะครับ ประมาณ2ล้านเหรียญทุกๆ3นาทีนะครับ เว็บนี้นะครับ2ล้านเหรียญประมาณทุกๆ3นาทีวันนึงนะครับ ทำได้อยู่ที่ 2,000 ครั้งนะครับนี่นะครับ 2,000 ครั้ง วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับโอเคแล้วเราก็แก้ captcha ข้างบนด้วยนะครับ โอเคอย่างอันนี้ C โอเคอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมากวนอย่างนี้บ้างนะครับ A ปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดคำว่ารับรางวัลได้เลยนะครับ โอเคก็เสร็จแล้วได้มาอยู่ที่2ล้านเหรียญนะครับเพราะเพิ่มไปในยอดคงเหลือของคุณแล้วนะครับ โอเคแล้วกดตกลงนะครับ3นาทีก็มาเคลมใหม่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น auto faucet นะครับตรงนี้นะครับ auto faucet นะครับคุณไม่มีพลังงานไม่เพียงพอสำหรับทำ auto faucet นะครับ พลังงานที่เราจะหามาทำใน auto faucet ได้ให้เรามาตรงที่ PTC นะครับ โอเคตรง PTC เพื่อมาทำแก้ short link นะครับเพื่อเอาพลังงานมาทำใน auto faucet นะครับ โอเคใช้เวลาอยู่ที่15วินาทีเราจะได้อยู่ที่250เหรียญนะครับโอเคประมาณนี้ อันต่อไปนะครับจะเป็น อันนี้จะเป็นแมสตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บของอีกอันนึงนะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูกันนะครับ โอเคสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเหมือนเมื่อกี้เขาจะมี2เว็บนะครับมีเว็บนี้กับเว็บเมื่อกี้อีก1อันนะครับส่วนอันนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับ ความสำเร็จตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่5ล้านเหรียญนะครับกับอีก 5,000 พลังงานนะครับถ้าเราทำการทำ short link ครบ40 ครั้งนะครับ ถ้าเราทำ short link ครบ40 ครั้งไอ้ตรงที่วนๆตรงนี้นะครับที่เหมือนดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเขาจะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกมาให้เรากดรับนะครับแล้วก็ทำการ faucet ครบ150 ครั้งนะครับจะได้อยู่ที่ 200,000 เหรียญนะครับ 200,000 ประมาณ 200,000 เหรียญนะครับพลังงานอีก 5,000 พลังงานนะครับตรงนี้นะครับ โอเคเขาก็จะมีไว้ประมาณนี้มีให้เราเลือกทำประมาณนี้ถ้าเราทำครบภารกิจทั้งหมดนะครับเราจะได้เหรียญไปทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเรามาดูวิธีการหาพลังงานในการเอาไปทำนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับถ้าเราทำ short link ทั้งหมดนะครับเราจะได้อยู่ที่ 46,000 พลังงานนะครับแล้วก็จำนวนเหรียญที่เราจะได้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วลิงก์ที่มีอยู่นะครับก็มีอยู่ที่วันนี้ของผมมี short link ให้ทำอยู่ที่42 short link นะครับ ก็ทำ1ครั้งจะได้อยู่ที่ 1,100,000 เหรียญบวกอีก 2,000 พลังงานนะครับวิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปทำได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ขอทำให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคเรามาดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปจะเป็น PTC นะครับหรือว่าการดูโฆษณานะครับก็มีให้เยอะมากนะครับเว็บนี้จะได้อยู่ที่วันนี้ของผมมีอยู่ที่120นะครับ ก็ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้เหรียญไปทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ทำดูเวลาใช้เวลาดูอยู่ที่20วินะครับได้อยู่ที่ 510,000 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับ 15 วิ 350,000 เหรียญนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็มีให้เราเลือกทำเยอะ อันนี้ 5 วินะครับ อันนี้น้อยได้อยู่ที่ 300,000 เหรียญนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอเวลา 5 วินาทีนะครับ พอครบปุ๊บ เขาก็จะส่ง captcha มาให้เราแก้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเค อย่างนี้ให้เรากดออกได้เลยนะครับ ก็จะเด้งมาก็ได้มาอยู่ที่ 300,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับ กดตกลงนะครับ โอเค ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาทำให้หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ เสี่ยงดวงตรงนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นบัญชีนะครับ บัญชีของเราก็ไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็กลับมาหน้าแรกนะครับ โอเค ถ้าเวลาครบเขาก็จะขึ้นให้เรากดเคลมอย่างนี้ได้เลย เพื่อนๆจะเคลมหน้าแรกเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปตรง faucet ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเคลมตรงนี้ พอกดเคลมตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเด้งมาให้เราอยู่ที่หน้านี้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 2 ล้านเหรียญนะครับ โอเค ก็วิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA อย่างนี้นะครับ พอเสร็จก็ให้เราแก้ captcha ข้างบนนะครับ 1 7 5 นะครับ แล้วก็ ถูกไหมนะครับพอถูกเราก็เลื่อนลงมารับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่2ล้านเหรียญนะครับ กดตกลง โอเค เรามาดูวิธีการถอนกันบ้างนะครับ ก็ผมมีเหรียญอยู่ที่ 2,479 ล้านนะครับ 2,479 ล้านเหรียญนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกว่าเพื่อนๆจะถอนเป็นเหรียญอะไรนะครับ Ethereum แล้วก็จะเป็น Binance ก็มีนะครับ Ethereum เดี๋ยวผมจะลองถอนเป็น Ethereum นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ Ethereum นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยัง ไม่มี ลิงก์กระเป๋าของ Ethereum จะหาได้จากที่ไหนนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็น อีเมลของ Faucet Pay ที่เราใช้ในการสมัครไปเลยนะครับ ก็ผมได้ใช้อีเมลเป็นของอีเมลของ Faucet Pay นะครับ โอเค ให้เรากดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้ไปอยู่ที่ 9,919.412 ซาโตชินะครับ โอเค ผมถอนไปเหรียญ Ethereum ไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค นี่นะครับ เว็บนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ 9,919 ETH นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค เว็บนี้ก็ใช้อีเมลของ Faucet Pay ที่เราสมัครได้นะครับ ในการอีเมลตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่งงนะครับ ว่าอีเมลตรงนี้นะครับ เราจะไปเอาจากที่ไหนก็คืออีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucet Pay แล้วใช้อีเมลนี้ในการเข้าสู่กระเป๋า Faucet Pay นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เว็บเคมก็มีประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ